โรงเรียนบ้านยายคำ ภูมิใจเสนอ ตำนานบ้านยายคำ 4 ชุดตำนานคุณธรรมน้อมนำแนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในโครงการหารายได้เพื่อก่อสร้างอาคารห้องสมุดอเนกประสงค์และสร้างแหล่งเรียนรู้ของโรงเรียนบ้านยายคำตำบลยาแย้มวัฒนาอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3ร่วมสร้างสรรค์ผลงานโดย 4 นักร้องรางวัลเหรียญทองจากงานศิลปะหัตถกรรมภาคตะวันออกเฉียงเหนือนำโดยณัฐพลแก้วโสดผู้มีประสบการณ์ผ่านเวทีชิงช้าสวรรค์และตัวแทนจังหวัดบุรีรัมย์เข้าร่วมแข่งขันรายการกิ๊กดูสงครามเพลงทางไทยทีวีสีกองทัพบกช่อง 7กับผลงานเพลงรางวัลแห่งความขยัน
คนที่ขยัน คือผู้ทำงานจริงจัง
ความซื่อสัตย์
คนซื่อสัตย์คือปฏิบัติตรงตรงตรงต่อหน้าที่ไม่มีคดโกงไม่มีเล่ห์เหลี่ยมลวด
ผู้มีน้ำใจ
ผู้มีน้ำใจคือผู้ให้และอาสาช่วยเหลือสังคมด้วยปัญญาสละแรงกายแรงใจทรัพย์สิน
และบทเพลงพลังแห่งสามัคคี
สามัคคีก็คือเปิดใจให้กว้างเข้าไว้รับฟังกันบ้าง
ศิวกรแก่นสนกับบทเพลงสุภาพอ่อนหวาน
คนสุภาพคือผู้อ่อนน้อมถ่อมตน
ความประหยัด
รู้ฐานะตนรู้ฐานะเงิน อย่ามัวแต่เผลอใช้เงินอย่างไรจุดหมาย
และบทเพลงศีลห้าข้อห้าม
ศีลห้ารักษาให้มันห้าข้อเท่านั้นรักษากันให้ดี
การนิพาเทียมทองกับบทเพลงชื่อสั้นๆแต่มีความหมายวินัย
วินัยคือข้อควรปฏิบัติ
และบทเพลงรักสะอาด
รักรักรักสะอาด
นิชมนยาธากับบทเพลงนำเสนอคุณธรรมพื้นฐาน8ประการ
ขยันประหยัดซื่อสัตย์มีวินัย จงจำใส่ใจคุณธรรมพื้นฐาน
ร่วมด้วยอมรรัตน์นพพลกลังกับบทเพลงที่สรุปแนวทางการดำเนินชีวิตตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง
เศรษฐกิจพอเพียง ช่วยพาชาติพ้นภัย
ไวยพจน์เพชรประโคนราชาเพลงแหล่แห่งอีสานนำเสนอบทสรุปคุณธรรมพื้นฐาน8ประการ กับบทเพลงคุณธรรมคู่สังคมไทย
คุณธรรมน้อมนำสุขใจ
และบทเพลงเพื่อเป็นคติเตือนใจนักดื่มสุราทั้งหลาย
เมาจนหัวเวียน
สุราพาจน
สุราพาจนกินกันหลายคนเมาจนหัวเวียนกินกับละสลับเปลี่ยนฮะกินกับละสลับเปลี่ยน
ร่วมอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมไทยอย่างสร้างสรรค์ให้คุณธรรมดำรงคงอยู่คู่สังคมไทยตลอดไปพบกับ 13 ผลงานเพลงในรูปแบบ DVD คาราโอเกะวันนี้ในราคาพิเศษเพียง 99 บาทรับประกันคุณภาพโดยลพบุรีรัมย์และหนูมิเตอร์